สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมพบกับผม Fews Parawat สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะที่มีอัตราการเติบโตถึง 24,000 กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นเองเหรียญคริปโตตัวนั้นนะมีชื่อว่าเหรียญ Baby Shiba เองครับผม เหรียญ Baby Shiba คืออะไรเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับเหรียญตัวนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะ จุดประสงค์ในการสร้างเหรียญ Baby Shiba ขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นเหรียญ DeFi Token และ NFT นั่นเองครับผมเพื่ออะไรครับเพื่อสร้างความเป็นธรรมในระบบนั่นเองและให้ผลตอบแทนสำหรับ ผู้ที่ถือ Baby Shiba เนี่ยเป็นเวลายาวนานเองครับผมโดยที่ผมไปศึกษาข้อมูลจากเว็บไซต์ของเหรียญตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะมันจะมีทั้งหมด3หน้าที่หรือว่า3ประโยชน์ของเหรียญตัวนี้นะที่สามารถเอาไปใช้ได้ 1 ก็คือในเรื่องของการทำธุรกรรมมากกว่า10ล้านล้านธุรกรรมนั่นเองหรือว่าจำนวนของเหรียญนะและสามารถป้องกันราคาที่พุ่งสูงขึ้นและมันจะป้องกัน2อย่างนี้นะก็คือไม่ทำให้ราคาเนี่ยมันถูกปั๊มให้แบบราคาสูงมากๆหรือทำให้ราคาเนี่ยมันร่วงจัดมากๆนั่นเอง2ก็คือเวลาที่เราทำธุรกรรมเนี่ยการทำธุรกรรมซื้อขายเหรียญตัวนี้เนี่ยครั้งเนี่ยเรา เขาจะหักไป 2% นะเพื่อทำการแจกจ่ายให้กับผู้ที่ถือครองนั่นเองครับผมและสุดท้ายเนี่ยก็คือโปรเจกต์ล็อกเหรียญเหมือนเช่นเคยนั่นเองครับผมโปรเจกต์ล็อกเหรียญเนี่ยหลายคนคงที่จะมีความเข้าใจใช่ไหมครับว่าเราเนี่ยเอาเหรียญ Baby Shiba เนี่ยเข้าไปล็อกเหรียญในระบบของเขาและเขาเนี่ยจะให้เป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าดอกเบี้ยให้กับเรานั่นเองจนกว่าจะครบเวลาที่เราทำการล็อกนะเขาจะคืนเหรียญ Baby Shiba ให้เราพร้อมกับดอกเบี้ยนั่นเองครับผมซึ่งแต่ระบบการล็อกเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะขึ้นอยู่กับ ตัวเหรียญคนนั้นว่าเขาจะมีการอธิบายมาว่ายังไงนะครับผม สำหรับนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของเหรียญ Baby Shiba นะ ในตอนนี้นะเหรียญตัวนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะเพราะมันมีการจำกัดความเสี่ยงให้เราด้วยนะเพราะว่าเหรียญมีมปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหรียญชิบะโดจคอยเหรียญพวกนี้เนี่ยเวลาขึ้นจะขึ้นเยอะถูกไหมแบบพวกเช่นชิบะโดจคอยเนี่ยเวลาขึ้นจะขึ้นสูงถูกไหมแต่เวลาลงเนี่ยมันก็จะลงแรงใช่ไหมแต่เหรียญ Baby Shiba เนี่ยเขาจะป้องกันเหรียญพวกนี้ครับผมเหมือนกับพัฒนาข้อเสียของเหรียญมีมปกตินั่นเอง เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะและก็มีระบบล็อกเหรียญด้วยและผมได้ยินข่าวมาว่าเขาจะทำการ burn เหรียญนั่นเองครับผมมากกว่า 500,000 ล้านเหรียญนั่นเองคือลบไปออกเกือบครึ่งเลยนะซึ่งถือว่าค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย อาจจะทำให้ราคาเหรียญตัวนี้พุ่งสูงขึ้นก็เป็นไปได้เองครับผม และสำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ